นะครับ package ที่จ่ายเพิ่มเติม 50,000 บาทนะครับ เรามาดูว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ ในรถรุ่น Next Gen Ranger WILDTRAK 4x2 Auto 6 Speed นะครับ ส่วนของสัญญาณเตือนระยะจอดด้านหน้าและด้านหลังนะครับผม เป็นระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ หรือ Auto High Beam นั่นเองนะครับ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนนะครับผม แล้วก็ในส่วนของระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับ ก็มีมาด้วยนะครับ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องเลนนะครับ ก็มีมาพร้อมเลยนะครับ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ ESP นะครับ แล้วก็ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control นะครับ ระบบช่วยการออกตัวขณะจอดรถบนทางลาดชันนะครับ HLA นะครับ และระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำนะครับ ROM นะครับ ก็มีมาในรถรุ่น Next Gen Ranger WILDTRAK 4x2 Auto 6 Speed คันนี้แหละครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมฟอร์ดณพัฒน์ Channel ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านครับมาชมรถรุ่น Next Gen Ranger WILDTRAK นะครับ คันนี้นะครับเป็นรถ 4x2 Auto 6 Speed นะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ สีด้านหลังเลยนะครับเป็นสีเหลืองนะครับ เพิ่ม 10,000 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมรอบคันเลยนะครับ คันนี้นะครับ แต่งชุด Y มาด้วยนะครับ ก็ในส่วนของตัวล้อแม็กก็เป็นแม็ก 20 ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูเลยว่ารถคันนี้แต่งอะไรกันไปบ้างนะครับผมไปกันเลยครับ ในส่วนของราคาตัวรถนะครับ ราคาอยู่ที่ 149,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับก็มีการติดตั้ง package เพิ่มเติมด้วยนะครับ เพิ่มอีก 50,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่า 50,000 บาทที่ลูกค้าจ่ายเพิ่มมาได้อะไรไปบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการตกแต่งของรถรอบคันว่ามีการตกแต่งอะไรกันบ้างครับผม ไปเลยในส่วนด้านหน้าตัวรถนะครับของ Next Gen WILDTRAK 4x2 Auto 6 Speed นะครับ ในส่วนของตัวกระจังนะครับ ไม่ใช่กระจังเดิมนะครับ เป็นกระจังที่ติดตั้งเพิ่มเติมแต่งมาใหม่นะครับ สไตล์แบบ Raptor นะครับ เป็นตัวอักษร FORD Ford นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ เป็นตัวนูนขึ้นมาเลยนะครับ แบบเดียวกับตัว Raptor เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของตัวไฟจิ๋วนะครับ มีติดตั้งมานะครับ 3 จุดนะครับ คันนี้นะครับที่ผมแจ้งว่าจ่าย 50,000 ได้อะไรบ้างนะครับ ผมให้ดูในจุดแรกก่อนเลยนะครับ เป็นส่วนของกล้อง 360 องศานะครับ ที่มีติดตั้งมาในตัวรถด้วยนะครับ ดีไซน์ของตัวลูกค้านะครับที่อยากได้แบบนี้นะครับ ก็ติดตั้งในส่วนของสติกเกอร์นะครับ เป็นแถบแบบนี้เลยนะครับ เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถเลยนะครับ ตัดกับสีตัวรถด้วย ชุดหน้านะครับที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ที่แตกต่างจากเดิมนะครับ จากรุ่น Wildtrak เดิมนะครับ ก็เป็นในส่วนของชุด Y นะครับทำให้รถมีความบึกบึนนะครับ มีความสวยงามมากขึ้นนะครับ ด้านล่างเลยครับก็ WILDTRAK จะเป็นในส่วนของตัวห่วงนะครับ จะมีมา 2 จุดนะครับ หรือ 2 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ เซ็นเซอร์หน้านะครับมีมาด้วยนะครับ มีมาพร้อมเลยนะครับ ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยนะครับ ที่จ่าย 50,000นะครับ ได้อะไรมาบ้างครับ คือตัวกล่องนี้นะครับ เป็นกล่องควบคุมการทำงานนะครับ หรือเป็นกล่องเซ็นเซอร์นะครับ หรือเรดาร์ตรวจจับนะครับ ก็ในส่วนของตรวจจับคนเดินถนนนะครับ ก็มีมาด้วยนะครับ WILDTRAK นะครับ ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับ ไฟหน้านะครับแบบ C-Cam นะครับ เป็นไฟหน้าแบบ LED Projector นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว 50,000 ที่ลูกค้าจ่ายเพิ่มเติมไปนะครับ ก็เป็น Auto High Beam มีมาด้วยนะครับ ไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับออปชั่นเพิ่มเติมนะครับก็ไฟหน้านะครับ ติดตั้งเพิ่มเพื่อความสวยงามนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถเลย ด้านข้างนะครับที่เป็นชุด Y มานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวคิ้วล้อนะครับแบบ 6 นิ้วนะครับ ติดตั้งแบบไม่มีหมุดนะครับ ให้เข้ากับตัวรถนะครับ ในส่วนของตัวแม็กและยางนะครับ ยางนะครับเป็นยาง Monster AT2 นะครับ ซีรีส์ยางนะครับ 26550R20 นะครับ เดิมเป็นแม็ก 18 นะครับ Wildtrak นะครับก็จะเป็นดิสหน้าดิสหลังเลยนะครับดิสคู่เลย แล้วก็คันนี้นะครับได้ทำการยกนะครับสเต็ปยก 2 นิ้วนะครับ เพื่อให้รถมีความสูงขึ้นนะครับล้อกับยางนะครับ จะได้ไม่ติดในส่วนของซุ้มล้อนะครับคันนี้ไม่ได้ปาดหน้านะครับ ก็สเปคนี้นะครับ ทรงนี้จัดมาแล้วเข้ากับตัวรถเลยนะครับ ในส่วนของตัวขนาดหน้ากว้างของยางนะครับ กับล้อแม็กนะครับในส่วนของ offset นะครับตัวนี้นะครับ offset 0นะครับก็ทำให้พอดีกับซุ้มล้อนะครับล้อไม่ได้ยื่นออกจากตัวรถมานะครับของกระจกมองข้างนะครับ ก็เป็นสีเทาดำแบบนี้นะครับดำแบบกาไฟนะครับ กระจกพับและปรับแบบไฟฟ้านะครับของตัว WILDTRAK นะครับ แล้วก็ที่ผมแจ้งไปว่าจ่าย 50,000 ได้อะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นกล้องนะครับที่ติดอยู่ในส่วนของตัวกระจกมองข้างด้วยนะครับ กล้องรอบคันเลยนะครับทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับราวหลังคา WILDTRAK ติดตั้งจากโรงงานมานะครับ ใช้งานได้จริงนะครับกันสาดประตูนะครับ ติดตั้ง 4 ประตูเลยนะครับ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะครับ รับประกันยาวนาน 10 ปีนะครับผม คันนี้ติดตั้งข้อมือจับมาด้วยนะครับ สติกเกอร์นะครับ ลูกค้าเลือกเองเลยนะครับ เป็นลายแบบนี้นะครับ เป็นสิงโตแบบกราฟิกแบบนี้นะครับ มีความสวยงามมากแล้วก็สติกเกอร์เป็นแถบยาวมาถึงด้านประตูหลังเลยนะครับ หน้าแล้วก็คำว่า Ranger นะครับ บันไดข้างนะครับ ดีไซน์ใหม่เลยนะครับ เป็นบันไดข้างที่พื้นผิวเป็นสีดำแบบวัสดุ ABS นะครับ แล้วก็ขอบเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ หรือสแตนเลสนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเป็นสนิมนะครับ ถัดไปด้านท้ายเลยนะครับ ในส่วนของช่วงล่างก่อนเลยนะครับ ช่วงล่างของ WILDTRAK นะครับ โช้คเป็นโช้คไขว้นะครับ เป็นโช้คแบบ monotube นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฐานล้อนะครับ มีขนาดกว้างขึ้น 50มิลลิเมตรนะครับทำให้การทรงตัวดีขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโช้คนะครับ ที่ติดตั้งอยู่นอกแชสซีนะครับทำให้ซับแรงกระแทกได้ดีนะครับ เพิ่มความนุ่มนวลให้ลูกค้านะครับในการขับขี่มากขึ้นเลยนะครับผม Roll bar นะครับ เป็น roll bar แบบสปอร์ตแบบนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Next Gen Ranger WILDTRAK เลยนะครับ แล้วก็ผสมผสานในส่วนของตัวโลหะแบบนี้เลยนะครับ ที่เป็นเหล็กนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว คานเหล็กแบบนี้นะครับทำเป็นสี powder นะครับ powder coat นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นสนิมนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะครับ ด้านข้างเลยนะครับ ในส่วนของบันไดเหยียบด้านข้างนะครับ มีในรุ่น Next Gen Ranger XLT ขึ้นไปนะครับ ก็จะมีในส่วนตรงตัวบันไดเหยียบด้านข้างนี้ด้วยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับ เวลาขึ้นไปผูกของนะครับ หรือว่าขึ้นบนรถนะครับ ก็มีความง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องมาเหยียบยางแล้วนะครับ มีมารองรับการใช้งานของลูกค้าเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับที่เป็นดีไซน์แบบสปอร์ตเลยแบบนี้เลยนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ ในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับที่ผมแจ้งว่าเพิ่ม 50,000 นะครับ ลูกค้าได้อะไรนะครับ ก็ได้ในส่วนของ Blind Spot นะครับ ตรวจจับจุดบอดด้านท้ายรถนะครับ ก็มีมาพร้อมเลยนะครับ แล้วก็ออปชั่นเสริมเป็นส่วนของตัวครอบไฟท้ายนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ แล้วก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวไฟท้ายด้วย ท้ายรถเลยนะครับ ของเอกลักษณ์ของตัว Next Gen Ranger เลยนะครับ ก็ดีไซน์สวยงามอยู่แล้วนะครับ ฝาท้ายมีความบึกบึนนะครับ มีมัดกล้ามมากขึ้นนะครับ แต่ยังไม่พอนะครับ เพิ่มความสวยงามเข้าไปอีกครับ ในส่วนของตัวหนังสือนะครับ ที่ปกติแล้วมันปั๊มลงไปเป็นตัวนูนนะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งเป็นตัวอักษรอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger นะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวฝากระบะท้ายนะครับ พร้อมแถบนะครับที่ลากจากด้านหน้ามาถึงด้านท้ายเลยนะครับ เป็นแถบสีดำแบบนี้นะครับ ก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว โลโก้ฟอร์ดนะครับ มีกล้องนะครับถอยหลังไว้ด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยนะครับสะดวกสบายนะครับ ให้กับลูกค้าเลยนะครับ กันชนท้ายนะครับก็ มีเซ็นเซอร์มาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นสีเทากาไฟแบบนี้นะครับ มีความสปอร์ตนะครับ เอกลักษณ์ของ Next Gen Ranger WILDTRAK เลยนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ มาพร้อมกุญแจนะครับ ล็อกได้นะครับ ฝาท้ายนะครับ เวลาเราบรรทุกของนะครับกุญแจนี้ไว้ล็อกนะครับ ฝาท้ายนะครับ พื้นกระบะนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ มีความกว้างมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้การบรรทุกนะครับ หรือว่าพื้นที่การใช้งานนะครับ ใช้สอยได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ จุดตรงนี้นะครับ มีเชื่อมต่อนะครับ ไฟนะครับ2จุดเลยนะครับ เป็นช่องไฟนะครับ DC นะครับ1จุด แล้วก็ไฟ 230 โวลต์อีก 1 จุดนะครับ ก็ในส่วนของฝากระบะท้ายนะครับ ก็มีในส่วนของไม้บรรทัดติดตั้งมาในรุ่น Next Gen ทุกคันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถครับว่ามีออปชันอะไรกันบ้างครับผมไปกันเลยครับภายในตัวรถของ Next Gen Ranger WILDTRAK 4x2 นะครับ ก็ภายในนะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับ เป็นสี น้ำเงินแบบนี้นะครับ เป็นน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถด้วยนะครับ จริงๆมันสไตล์แบบเหมือน Ambient นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เป็นสีเดียวเลยที่ ทำมานะครับ ติดตั้งมาให้กับตัวรถเลยนะครับ เป็นสีเดียวเลย แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะครับที่เห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นสีดำเมทัลลิกเงาๆแบบนี้เลยนะครับ ผสมผสานกับตัวคอนโซลนะครับที่เป็นหนังนะครับ เดินด้ายเป็นด้ายสีเหลืองนะครับ แบบนี้เลยนะครับทำให้มีความสวยงามและสปอร์ตมากขึ้นนะครับแต่ช่องแอร์นะครับก็ตัดขอบด้วยโครเมียมนะครับ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับ ของหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ 12 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ แล้วก็เป็น Sync 4A ด้วยนะครับ รองรับในส่วนของ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ แบบไร้สายเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชันใหม่นะครับ ที่เป็นของ Ford นะครับ เป็น Ford Plus นะครับ ที่สามารถนะครับสตาร์ทรถในระยะไกลได้ แล้วก็ล็อกรถปลดล็อกรถในระยะไกลได้ด้วยนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของศูนย์บริการนะครับทั่วประเทศเลยนะครับของ Ford นะครับ สามารถเข้าไปดูในแอปพลิเคชันของ Ford Plus ได้เลยนะครับ ดูในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองของน้ำมันเครื่องได้ด้วยนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับ เป็นดีไซน์แบบ Wildtrak เลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เป็นโลโก้คำว่า Wildtrak แล้วก็ตัดขอบเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ เดินด้ายได้สีเหลืองแบบนี้เลยนะครับ เพิ่มความสปอร์ตนะครับ แล้วก็คอนโซลกลางนะครับที่เห็นเลยนะครับก็ Wildtrak นะครับ เบรกมือนะครับเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ ต่างจากรุ่นก่อนนะครับ แล้วก็ ปุ่มควบคุมการทำงานนะครับโหมดการทำงานนะครับมีมาให้พร้อมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่นะครับ 4 โหมดหลักนะครับ ขับขี่แบบปกติ ขับขี่แบบประหยัด แล้วก็ขับขี่แบบลากจูงนะครับ แล้วก็ขับขี่แบบบนถนนลื่นนะครับ มีมาให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ parking ก็มีมาด้วย ช่อง wireless charger นะครับ ก็จะเป็นตัวชาร์จนะครับไร้สายนะครับ มีมารองรับไว้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่อง USB มีมา 2 ช่อง ช่องธรรมดา 1 ช่อง แล้วก็ Type C อีก 1 ช่องนะครับ ส่วนของถุงลมนิรภัยนะครับ Wildtrak มีมาให้ทั้งหมด 7 ลูกเลยนะครับ กระจกนะครับ มองหลังนะครับ เป็นกระจกตัดแสงด้วยนะครับ หลังกระจกก็จะมีช่อง USB มาด้วยนะครับ ไว้รองรับในการใช้งานของตัวกล้องบันทึกหน้ารถด้วยนะครับหน้าจอเรือนไมล์นะครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลแบบ 8 นิ้วนะครับ สามารถนะครับเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาไทยได้ด้วยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ e-pass นะครับ มีความแม่นยำสูงนะครับ แล้วก็มีระบบ cruise control ด้วยนะครับ ก็มีมาพร้อมเลยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ สามารถปรับได้ 4 ทิศทางนะครับ ก็ในส่วนของเบาะนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ปรับได้ 8 ทิศทางนะครับ เป็นปุ่มสตาร์ทอย่างนี้เลยนะครับ เป็น start and stop นะครับ แล้วก็ไฟหน้าแบบออโต้นะครับ ก็ในส่วนของตัวแผง ข้างประตูนะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับ มือจับอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟด้วยนะครับ เป็นไฟสีน้ำเงินอ่อนๆแบบนี้นะครับ เป็นไฟแถบมานะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ เวลากลางคืนนะครับ เวลาขับขี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวปุ่มควบคุมนะครับ ก็มีมาพร้อมเลยนะครับ ครับผมในส่วนของกุญแจรีโมทนะครับ ที่ลูกค้าจะได้นะครับ เป็นกุญแจรีโมท2ดอกแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบ keyless นะครับ จากการพานำชมนะครับ รถรุ่น Next Gen Ranger WILDTRAK 4x2 Auto 6 Speed นะครับ เป็นชุด Y นะครับ ก็น่าจะใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ เป็นแม็ก 20 นะครับ ตัวนี้นะครับก็ทำให้เข้ากับตัวรถนะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ แล้วก็ลายสติกเกอร์ด้วยนะที่มีความเป็นสปอร์ตแบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ หรืออยากตกแต่งรถเป็นสไตล์แบบไหนนะครับ สามารถนะครับโทรมาปรึกษาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0625369554 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โดยตรงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ครั้งหน้านะครับ ผมมารีวิวรถรุ่น Next Gen รุ่นไหนอีก ฝากท่านผู้ชมนะครับ ติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ